เก๋ไก๋สไลเดอร์ตอบแซบหลังถูกถามปมคนเปรียบเทียบกับอีกคู่ ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ออกมาประกาศออกสื่อสำหรับนักแสดงหนุ่มแน็กชาลี ว่ากำลังศึกษาดูใจอยู่กับยูทูบเบอร์สาวชื่อดัง เก๋ไก่ณัฐนิชานามวงศ์หรือที่รู้จักกันในชื่อเก๋ไก๋สไลเดอร์ ก็มักจะมีโมเมนต์หวานๆมาให้แฟนๆได้ยิ้มตามอยู่เป็นประจำ แต่งานนี้ก็ไม่วายถูกเปรียบเทียบกับอีกคู่ จนเกิดเป็นกระแสดราม่าสนั่นโลกออนไลน์ล่าสุดเก๋ไก่ได้ออกมาเปิดใจหลังจรดปากกาเซ็นสัญญา เป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 3 ซึ่งมีบางช่วงบางตอนที่เจ้าตัวถูกถามถึงประเด็น เมื่อมีการเปิดตัวก็ถูกไปเปรียบเทียบกับอีกคู่หนึ่ง เก๋ไก่ก็บอกว่า อ๋อ ปกติค่ะ มีการเปรียบเทียบเป็นเรื่องปกติ ถามต่อว่าทำให้ดูเหมือนเป็นการตีกันไปตีกันมาระหว่างแฟนคลับเขากับแฟนคลับเรา อยากจะแจ้งให้ทราบอะไรบ้าง Enjoy ค่ะ สนุกสนานพอประมาณ ดูเพื่อเป็นความสนุกสนาน ไม่น้อยที่ถูกโยงเปรียบเทียบ ตอนนี้แฮปปี้กับรักใหม่ กินข้าวอร่อยค่ะ คำตอบแซ่บ